ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ หลังวันสอบผ่านพ้นไปความสัมพันธ์ระหว่างไรอันกับลีฟาก็เปลี่ยนไปอย่างเงียบงันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงใหญ่โตแต่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนสำหรับคนสองคนที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นทีละนิด ไรอันเริ่มพูดมากขึ้นแม้คำพูดจะยังน้อยนิดและเรียบง่ายแต่ลีฟารับรู้ได้ถึงความไว้ใจที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นในแววตานั้น ในช่วงเย็นของวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมสนามหลังเลิกเรียนอากาศเย็นสบายและเงียบสงบลมพัดใบไม้ให้ไหวเบาๆเสียงนกจากไกลๆคล้ายบทเพลงที่ไม่มีทำนองตายตัวแต่กลับอบอุ่นอย่างประหลาด นายเคยรู้สึกว่าโลกมันเสียงดังเกินไปไหม ไรอันเอ่ยขึ้นท่ามกลางแสงแดดที่ลอดผ่านกิ่งไม้ทาบเงาบนใบหน้าของเขาอย่างอ่อนโยน ลีฟาหันไปมองเขาก่อนจะพยักหน้าเคยแต่ส่วนมากฉันจะเป็นคนที่ทำให้มันดังเองเสียมากกว่า ไรอันหลุดหัวเราะเบาๆอย่างไม่ทันตั้งตัวเป็นเสียงหัวเราะจริงๆที่ไม่มีหน้ากากเสียงนั้นทำให้หัวใจลีฟาอุ่นขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ฉันน่าจะเดาได้นะว่านายเป็นแบบนั้น แล้วนายล่ะลีฟาถามกลับขณะหยิบใบไม้ที่ร่วงอยู่ข้างตัวมาหมุนเล่นในมือเวลาที่โลกมันเงียบเกินไปนายคิดอะไรอยู่ ไรอันเงียบไปเล็กน้อยมองไปยังพื้นสนามที่มีเงาไม้ไหวเอื่อยใบหน้าเรียบนิ่งแฝงความเหนื่อยล้าไว้ใต้แววตา ฉันคิดว่ามันน่ากลัวน้อยกว่าเวลาที่ต้องโกหกตัวเอง คำตอบนั้นไม่ได้ต้องการคำปลอบโยนลีฟารู้ดีเขาเพียงแค่พยักหน้าเบาๆแล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง งั้นเวลานี้ที่นายไม่ต้องแซงว่าเข้มแข็งกับฉันมันก็คือความเงียบที่ปลอดภัยใช่ไหม ไรอันไม่ตอบทันทีแต่กลับยิ้มจางๆมุมปากก่อนจะหันไปสบตาเขา อาจจะใช่ก็ได้ ลีฟายิ้มตอบโดยไม่พูดอะไรต่อความเงียบกลับกลายเป็นบทสนทนาที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าคำพูดใด ช่วงเวลาเงียบระหว่างพวกเขาไม่ได้น่าอึดอัดอีกต่อไปมันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจที่ไม่ต้องอธิบาย และแม้ความลับในตัวไรอันยังคงถูกเก็บไว้แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่คนที่แบกรับมันเพียงลำพังอีกต่อไปแล้ว ในแสงสุดท้ายของวันรอยยิ้มเล็กๆที่ปรากฏบนใบหน้าของไรอันคือคำยืนยันที่ชัดเจนที่สุด หลังจากช่วงเวลาที่แสนสงบใต้ต้นไม้ในวันนั้นผ่านไปเพียงสองวันอากาศในโรงเรียนกลับเปลี่ยนไปเล็กน้อยด้วยลมร้อนที่เริ่มพัดเข้ามาแทนที่สายลมเย็นของฤดูใบไม้ผลิและภายในตัวของไรอันเองก็เริ่มเปลี่ยนไปเช่นกัน มันเริ่มจากอาการเล็กน้อยที่เขาคิดว่าแค่เหนื่อยล้าเหงื่อซึมที่หลังมือแม้ในอากาศเย็นมือที่สั่นเล็กน้อยเวลาจับปากกาสายตาที่พร่าไหวแค่ชั่ววินาทีลมหายใจที่ไม่เป็นจังหวะ เขาคิดว่ามันจะหายไปเองแต่กลับทวีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ในห้องเรียนไรอันนั่งนิ่งมือกำปากกาแน่นจนข้อขาวเสียงฝีเท้าของเพื่อนร่วมชั้นเสียงกระดานเสียงเครื่องปรับอากาศทุกอย่างเหมือนถูกขยายให้ดังกว่าปกติหูอื้อชั่วครู่ก่อนกลิ่นบางอย่างจะลอยตลับอวนในอากาศ และเขารู้ทันทีกลิ่นโอเมก้าของตัวเองเริ่มหลุดรอดออกมาแล้ว กลิ่นหอมหวานละมุนติดเผ็ดปลายจมูกคล้ายดอกไม้กลางคืนที่บานในความลับผสมกลิ่นอุ่นร้อนและนุ่มลึกเกินจะระบุชัดเจนมันไม่ใช่กลิ่นที่สามารถอธิบายได้ง่ายๆแต่เป็นกลิ่นที่ชัดเจนมากพอสำหรับอัลฟาคนใดก็ต้องหันมอง ไรอันเบิกตากว้างหัวใจเต้นถี่ร่างกายเริ่มร้อนวูบขึ้นมาจนเส้นผมชื้นเหงื่อเขาก้มหน้าลงต่ำหายใจเร็วขึ้นพยายามกดกลิ่นไว้ด้วยพลังใจที่กำลังสั่นคลอน ลีฟาซึ่งนั่งอยู่โต๊ะถัดไปพลันชะงักเหลือบสายตาไปมองรอบห้องก่อนจะหยุดอยู่ที่ไรอันทันที ไรอัน เสียงเรียกเบาและทุ้มสะกดความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้นให้นิ่งลงชั่ววินาทีเขาขยับตัวมาใกล้ แค่เวียนหัวนิดหน่อยไรอันตอบเสียงเบาแต่ริมฝีปากซีดจนเห็นได้ชัดมือที่กำปากกาสั่นเล็กน้อย ลีฟาโน้มตัวเข้ามาอีกนิดใกล้พอจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นจางๆที่ลอยอยู่ในอากาศกลิ่นที่เขารู้ดีว่าเป็นอะไร เขาชะงักเล็กน้อยดวงตาวูบไหวเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะระบายยิ้มบางๆออกมาแล้วพยักหน้า นายดูไม่ดีเลยกลับบ้านไหม ลีฟาถามเสียงเรียบสุภาพและเป็นห่วงอย่างจริงใจไม่มีคำถามใดๆต่อกลิ่นนั้นหลุดออกมา ไรอันลังเลสายตาสั่นไหวก่อนจะพยักหน้าอย่างเงียบๆอย่าบอกครูนะขอแค่ออกไปพักสักหน่อย ลีฟาพยักหน้าโดยไม่พูดอะไรอีกเขาลุกขึ้นเดินมาประคองไรอันขึ้นจากเก้าอี้อย่างระมัดระวังใช้ร่างกายบังจากสายตาคนอื่นอย่างแนบเนียน ไปเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ขณะที่ก้าวออกจากห้องเรียนลีฟาหันกลับไปมองอีกครั้งประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็วแต่ไม่แสดงท่าทีใดที่สื่อว่าเขารู้เขาเพียงแค่เงียบ ทว่าภายในใจของเขาเขารู้แน่ แต่ถ้าไรอันยังไม่พร้อมบอกเขาก็จะยังไม่ถาม เสียงประตูห้องพยาบาลปิดลงเบาๆหลังจากลีฟาประคองไรอันมาถึงเขาช่วยให้อีกฝ่ายนั่งลงบนเตียงตรวจดูว่าผ้าห่มอยู่ในระดับที่พอเหมาะก่อนจะถอยออกมายืนเงียบๆข้างเตียง ไรอันหลับตาแน่นข่มความร้อนในอกและกลิ่นที่ยังคงวงเวียนรอบตัวแม้จะลดลงบ้างเพราะยาแผ่นพกฉุกเฉินที่เขาซ่อนไว้ใต้ปลอกแขนแต่เขารู้ว่ากลิ่นนั้นไม่หายไปอย่างสมบูรณ์ ขอบใจที่พามาเสียงของเขาเบาแหบแววตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ลีฟานั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียงถอนหายใจเงียบๆก่อนจะพูดเรียบๆไม่ต้องขอบใจฉันทำเพราะอยากทำ ไรอันนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่ว นายไม่ได้สงสัยอะไรใช่ไหม คำถามนั้นไม่ได้สบตาโดยตรงเหมือนตั้งใจถามให้ได้ยินเท่านั้น ลีฟาเว้นจังหวะไม่ตอบทันทีเขาแซงมองออกไปทางหน้าต่างห้องพยาบาลเห็นสนามกีฬาและท้องฟ้าที่เริ่มมีเมฆบางลอยคลุมแสง ถ้ามีอะไรที่นายยังไม่อยากพูด ก็ไม่จำเป็นต้องพูดเขาตอบในที่สุดน้ำเสียงยังคงอ่อนโยนฉันไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์จะรู้ทุกเรื่องของนาย ไรอันเม้มริมฝีปากแน่นแววตาไหววูบก่อนจะพูดเบาๆแต่บางครั้งมันก็รู้สึกเหมือนฉันโกหกนายอยู่ ลีฟาหันกลับมามองเขายิ้มเล็กน้อย แต่ฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไรอันสบตากับเขาเงียบๆนานกว่าที่เคยความรู้สึกในอกหนักอึ้งจนเขาแทบหายใจไม่ออก ถ้าฉันเป็นอะไรที่นายไม่คิดว่าฉันเป็นละ ฉันคิดว่านายคือไรอันลีฟาตอบทันทีโดยไม่เว้นจังหวะแค่นั้นก็พอ คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่กลับกระแทกใจจนไรอันต้องเบือนหน้าหลบหยาดน้ำเล็กๆคลออยู่ที่ขอบตา ความเงียบในห้องพยาบาลยังคงอยู่แม้เวลาจะล่วงเลยไปหลายนาทีไรอันนั่งนิ่งมือที่วางอยู่บนผ้าห่มสั่นเล็กน้อยเขายังคงมองออกไปที่แสงแดดอ่อนที่ลอดผ่านม่านหน้าต่างมันจะหาคำตอบจากแสงนั้นว่าควรทำอย่างไรต่อไป ลีฟายังคงอยู่ตรงนั้นข้างเตียงไม่เร่งเร้าไม่ถามคำถามใดอีกเพียงแค่นั่งอยู่ในความเงียบเหมือนกำลังบอกผ่านการกระทำว่าเมื่อไหร่ก็ได้ที่นายพร้อม ไรอันสูดลมหายใจเข้าลึกเขายกมือข้างหนึ่งขึ้นกุมหน้าไว้แน่นราวกับจะกดความกลัวที่เอ่อล้นขึ้นจากในอกแล้วค่อยๆเอ่ยออกมาเสียงเบา จริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นอัลฟา เสียงนั้นสั่นแต่ชัดเจนพอจะทำให้หัวใจลีฟาหยุดเต้นไปชั่วครู่ ไรอันลดมือลงช้าๆเงยหน้าขึ้นสบตาอีกฝ่ายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตื่นกลัวและโล่งใจในเวลาเดียวกัน ฉันเป็นโอเมก้า คำพูดนั้นลอยอยู่ในอากาศเงียบงันแต่หนักแน่น ครอบครัวฉันปิดเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่เด็กเพราะพวกเขากลัวจะเสียหน้าทางการเมืองเพราะตระกูลเรอันไม่มีโอเมก้าในประวัติศาสตร์เลยแม้แต่รุ่นเดียว ลีฟานิ่งไม่ขยับไม่พูดอะไรใบหน้าของเขาไม่มีแววตกใจไม่มีการปฏิเสธใดๆฉันกินยากลบกลิ่นทุกวันฝึกทุกอย่างให้เข้มงวดกว่าใครเพื่อให้ไม่มีใครจับพิรุธได้ฉันเหนื่อยมากไรอันยิ้มจางๆอย่างขมขื่น ฉันกลัวว่านายจะมองฉันเปลี่ยนไป ลีฟาเงียบอยู่อีกครู่ก่อนจะลุกขึ้นช้าๆแล้วเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าไรอัน เขานั่งย่อลงเล็กน้อยให้อยู่ในระดับสายตามองอีกฝ่ายด้วยแววตาอ่อนโยนและพูดเสียงนิ่ง ไรอันจริงๆแล้วฉันรู้ตั้งแต่วันที่นายเริ่มส่งกลิ่น ไรอันชะงักดวงตาเบิกกว้างทันที ฉันเป็นอัลฟานายลืมไปหรือเปล่าว่าฉันก็มีสัญชาตญาณลีฟายิ้มบางๆแต่ไม่ได้มีแววล้อเลียนหรือรังเกียจฉันแค่เลือกที่จะไม่พูดเพราะอยากให้นายเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเชื่อใจฉันได้ไหม ไรอันเม้มริมฝีปากแน่นความรู้สึกสับสนพุ่งขึ้นมารุนแรงทั้งความตกใจโล่งใจและกลัวปะปนกันจนพูดไม่ออก แล้วนายไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ รู้สิลีฟาตอบทันทีรู้ว่ากลิ่นของนายแตกต่างรู้ว่านายพยายามมากแค่ไหนที่จะเก็บมันไว้แล้วก็รู้ว่านายพิเศษ เขาหยุดเล็กน้อยแล้วเอ่ยต่ออย่างจริงจัง ฉันสนใจในตัวนายไม่ใช่ในสิ่งที่นายแสร้งเป็นแต่ในสิ่งที่นายเป็นจริงๆไรอันมองอีกฝ่ายนิ่งๆลมหายใจของเขาเริ่มแผ่วลงราวกับทุกสิ่งที่แบกมาเริ่มลดน้ำหนักลงทีละน้อย ฉันไม่ได้คาดหวังให้นายรู้สึกแบบเดียวกันตอนนี้ลีฟากล่าวต่อแค่อยากขอโอกาสให้ฉันได้อยู่ข้างนายให้ฉันได้เป็นคนที่นายไม่ต้องปิดบังอีกต่อไป ไรอันนิ่งงันดวงตาสั่นไหวแต่แววกลัวที่เคยมีค่อยๆถูกแทนที่ด้วยบางอย่างอบอุ่น และในความเงียบนั้นเขาพยักหน้าเบาๆแม้จะยังไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะพาไปถึงจุดไหนแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าไม่ได้เดินอยู่คนเดียวอีกต่อไป ข่าวลือในโรงเรียนเป็นสิ่งที่เดินเร็วกว่าความคิดเสมอแม้ไรอันจะไม่ได้พูดอะไรและลีฟาจะเงียบเฉียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่บรรยากาศรอบตัวพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆในห้องเรียนเสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นเมื่อไรอันเดินผ่านใครบางคนเริ่มตั้งคำถามกับกลิ่นแปลกๆที่เคยลอยผ่านในวันสอบสนามเสียงล้อเลียนเบาๆแฝงด้วยความอยากรู้อยากเห็นและสายตาที่มองมานานเกินไปเริ่มสร้างแรงกดดันที่มองไม่เห็น ไรอันยังไม่พูดถึงเรื่องนั้นเขาเพียงแค่เงียบและฝืนเดินต่อไปแต่ลีฟาสังเกตเห็นทุกอย่างทั้งสีหน้าทั้งท่าทางทั้งเงาที่เกาะอยู่รอบตัวเพื่อนของเขา จนในเย็นวันหนึ่งขณะที่ไรอันกำลังเก็บของใส่กระเป๋าลีฟาก็เอ่ยขึ้นจากข้างหลัง ฉันขอไปส่งนายได้ไหม ไรอันหันไปมองลังเลเพียงครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเงียบๆระหว่างทางกลับบ้านไม่มีบทสนทนามากนัก แต่ความเงียบระหว่างพวกเขาไม่อึดอัดอีกต่อไปกลับเป็นความสบายใจที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เมื่อมาถึงทางแยกหน้าซอยบ้านลีฟาก็หยุดเดิน ไรอันเขาเรียกชื่ออีกฝ่ายเบาๆถ้าสิ่งที่นายกลัวที่สุดคือการถูกเปิดเผยมันอาจใกล้เข้ามาก็ได้ ไรอันชะงักเท้าเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แต่ฉันอยากให้นายรู้ไว้อย่างหนึ่งลีฟาหยุดเว้นจังหวะดวงตาคู่นั้นอย่างมั่นคงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะยังอยู่ตรงนี้ ไรอันเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายอย่างตรงไปตรงมาสายตาเปล่งประกายด้วยแววบางอย่างที่ลึกซึ้ง ขอบใจเขาตอบเบาๆสำหรับทุกอย่าง ลีฟายิ้มเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไรอีกเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งเงาของไรอันค่อยๆเดินลับเข้าไปในซอย ขณะเดียวกันณมุมหนึ่งของอาคารเรียนเพื่อนนักเรียนคนหนึ่งที่มักไม่โดดเด่นในสายตาใครกลับกำลังถือสมาร์ทโฟนในมือเขาเลื่อนดูภาพที่แอบถ่ายไว้ได้ในวันสอบสนามอย่างเงียบงัน แววตาที่เคยว่างเปล่ากลับเปลี่ยนเป็นความอยากรู้อย่างเข้มข้น กลิ่นนั้นไม่ใช่ของอัลฟาแน่ เช้าวันต่อมาอากาศยังเย็นสบายแต่ในใจของไรอันกลับรู้สึกหนักอึ้งกว่าทุกวันเขารับรู้ถึงแรงกดดันจากสายตารอบข้างที่เริ่มไม่เหมือนเดิมแม้พยายามไม่สนใจแต่ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆในทุกทางเดินที่เขาก้าวผ่าน เขาแปลกๆว่าไหม ฉันว่ากลิ่นตอนวันสอบมันไม่ใช่ของอัลฟาเลยนะหรือว่าเขาจะเป็น ไรอันเร่งฝีเท้าปลายนิ้วเย็นเฉียบเพราะความเครียดเขาไม่กล้าหันกลับไปมองว่าใครพูดหรือใครกำลังจ้องเขาอยู่ เมื่อถึงห้องเรียนเขารีบเดินไปยังที่นั่งโดยไม่สบตาใครลีฟาก็มานั่งข้างๆตามปกติแต่วันนี้เขาดูระวังตัวมากขึ้นราวกับจับความเปลี่ยนแปลงในอากาศได้เช่นกัน นายโอเคไหมลีฟาถามเบาๆไม่เท่าไหร่ไรอันตอบตามตรงเสียงเขาอ่อนลงกว่าปกติ มีฉันอยู่ตรงนี้ลีฟาเอ่ยโดยไม่ต้องคิดนานนักรอยยิ้มมุมปากจางๆของเขาเหมือนพยายามส่งพลังใจให้อีกฝ่าย ไรอันพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะเปิดหนังสือเรียนพยายามจดจ่อกับสิ่งตรงหน้าแต่เสียงในหัวกลับไม่เงียบลง ถ้าความลับถูกเปิดเผยทุกอย่างจะจบลงไหมครอบครัวจะว่าอย่างไรเขาจะยังมีที่ยืนในโรงเรียนนี้หรือเปล่า ในช่วงพักเที่ยงทั้งสองคนเดินออกจากห้องเรียนไปด้วยกันขณะที่กำลังจะเลี้ยวตรงหัวมุมอาคารเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เรอัน ทั้งสองหยุดชะงักเรอันหันไปช้าๆพบกับเพื่อนนักเรียนชายคนหนึ่งที่ไม่ค่อยคุยกันนักคนที่มักอยู่เงียบๆในห้องและตอนนี้ในมือของเขามีโทรศัพท์มือถือเปิดหน้าจอรูปภาพบางอย่างไว้ นี่มันอะไรกันแน่เขาพูดเสียงเบาแต่แฝงด้วยความตั้งใจ ลีฟาขยับก้าวไปข้างหน้าอย่างปกป้องทันทีสายตาคมกริบของเขามองตรงไปที่อีกฝ่าย นายต้องการอะไร ฉันแค่สงสัยชายคนนั้นตอบก่อนที่อีกสองสามคนจะตามมาสมทบกลายเป็นกลุ่มเล็กๆที่รายล้อมอย่างจงใจ นายเป็นอัลฟาจริงเหรอทำไมวันนั้นถึงส่งกลิ่นแบบนั้นออกมา กลิ่นนั้นไม่ใช่ของอัลฟาหรอกใช่ไหม นายแค่แกล้งเป็นใช่ไหม คำถามกระหน่ำเข้ามาไม่หยุดเหมือนลูกธนูที่พุ่งใส่กลางอกของไรอันแม้จะมีลีฟายืนข้างๆแต่ความตื่นตระหนกก็เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ไรอันกำมือแน่นความเย็นไหลวูบตั้งแต่ปลายนิ้วจรดสันหลังเขาเงยหน้าขึ้นช้าๆสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วเอ่ยเสียงนิ่ง หยุดถามเถอะฉัน เขาเว้นจังหวะก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงขึ้นเล็กน้อย ไม่มีอะไรจะพูดกับพวกนายตอนนี้ เสียงในกลุ่มเงียบลงไปครู่หนึ่งด้วยความตกใจก่อนที่หนึ่งในนั้นจะหัวเราะหยันเบาๆก็แสดงว่าไม่ปฏิเสธสินะ ลีฟาก้าวขึ้นมาขวางหน้าไรอันทันทีสายตาแข็งกร้าวกว่าเดิม พวกนายไม่มีสิทธิ์มารุมถามแบบนี้นายไม่ใช่ครูไม่ใช่ผู้ปกครองแล้วก็ไม่ใช่คนที่เขาเชื่อใจ กลุ่มนักเรียนคนนั้นสบตากันเล็กน้อยก่อนจะถอยไปอย่างไม่เต็มใจทิ้งไว้เพียงความตึงเครียดที่ยังไม่คลี่คลาย ไรอันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นลมหายใจเริ่มกระชั้นขึ้นดวงตาสั่นไหว ฉันจะไม่ปล่อยให้นายรับมือเรื่องนี้คนเดียวลีฟากล่าวเสียงแน่นอีกครั้งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากเหตุการณ์เมื่อวานเสียงซุบซิบในโรงเรียนไม่ได้ลดลงเลยกลับดังขึ้นเรื่อยๆราวกับทุกคนกำลังรอให้ความจริงปรากฏออกมาอย่างเป็นทางการ ไรอันเก็บตัวเงียบไม่พูดกับใครนอกจากลีฟาแม้แต่สายตาเขายังไม่กล้าสบคนอื่นโดยตรงอีกต่อไปทุกย่างก้าวเหมือนถูกจับตามองราวกับกำลังถูกลากเข้าสู่เวทีที่เขาไม่เคยสมัครใจขึ้นไปยืน แล้วมันก็เกิดขึ้น ช่วงบ่ายของวันนั้นในขณะที่ไรอันกำลังเดินกลับจากห้องสมุดคนเดียวเสียงเรียกจากด้านหลังก็ดังขึ้นอีกครั้ง เรอัน เขาหันกลับไปอย่างระวังพบว่ากลุ่มนักเรียนกลุ่มเดิมที่เคยเผชิญหน้ากับเขาเมื่อวันก่อนยืนดักรออยู่พร้อมด้วยชายอีกคนที่ไม่คุ้นหน้านักเรียนปีสูงกว่าและดูมีท่าทีจริงจังกว่าคนอื่น ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ชูแผ่นพับใบหนึ่งขึ้นตรงหน้าไรอัน นี่คือบันทึกกลิ่นที่แสดงผลจากห้องสอบวันนั้นเราส่งมันให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว ไรอันเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด กลิ่นที่ถูกบันทึกไว้ไม่ได้ตรงกับระดับฮอร์โมนอัลฟาตามมาตรฐานมันมีลักษณะของโอเมก้าชัดเจน เขาพูดต่อโดยไม่ปล่อยเวลาให้ไรอันตั้งตัว เพราะงั้นเรามีหลักฐานแล้วว่านายโกหก เสียงรอบตัวเงียบลงทันทีเหมือนถูกแช่แข็ง ไรอันยืนนิ่งเหมือนโลกหยุดหมุนใบหน้าซีดเผือดริมฝีปากสั่นดวงตาพร่ามัวเหมือนร่างทั้งร่างกำลังจะล้มลงได้ทุกเมื่อ แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรลีฟาก็ปรากฏตัวขึ้นทันทีเขาดันฝูงชนออกอย่างไม่สนใจแล้วเข้ามายืนข้างไรอันด้วยท่าทีแข็งกร้าว พวกนายไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใครจากกลิ่นเพียงอย่างเดียวลีฟาเอ่ยเสียงดังใครให้อำนาจนายมาทำแบบนี้ เรามีสิทธิ์ในฐานะนักเรียนที่ต้องการความยุติธรรมคนที่ถือเอกสารเอ่ยแทรกแต่ลีฟาตัดบททันที ความยุติธรรมที่ใช้การล้อมใช้การแอบอ้างข้อมูลและใช้เสียงข้างมากข่มขู่มันไม่ใช่ความยุติธรรม ไรอันหอบหายใจเฮือกหนึ่งดวงตาเต็มไปด้วยน้ำที่รื้นขึ้นมาช้าๆเขากำลังถูกบีบให้ยอมรับไม่ใช่ด้วยความสมัครใจแต่ด้วยแรงกดดันที่หนักหนาเกินกว่าที่เขาแบกรับไหว ในวินาทีนั้นเขาเงยหน้าขึ้นมองคนตรงหน้าอย่างตรงไปตรงมาก่อนจะเอ่ยเสียงสั่น ใช่ฉันเป็นโอเมก้า เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนในทุกถ้อยคำ เสียงรอบข้างเงียบลงสนิทเหมือนเวลาหยุดเดินไม่มีใครพูดไม่มีใครหัวเราะไม่มีแม้แต่เสียงถอนหายใจ มีเพียงเสียงหัวใจของไรอันที่เต้นอยู่ในอกและเงาของลีฟาที่ยังยืนเคียงข้างเขาไม่ขยับไปไหน โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ